สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวตลาด ท่าเรือพลีนะผมชลบุรีนะครับ อยู่บนถนน ชลมาศนะฮะสะพานชลมาศนะ คนมาเที่ยวกันเยอะเลยครับ ของกินเยอะครับเดี๋ยวจะเดินฝั่งซ้ายก่อนนะครับ วันนี้หยุดยาวนะฮะเสาร์อาทิตย์จันทร์ แต่ที่จอดรถก็ไม่มีนะ มีโอกาสก็เลยผ่านมาก็เลยแวะดูหน่อยครับว่า มีของกินอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ตลาดประมงท่าเรือพลีนะครับผมตลาดประมงท่าเรือพลี ครับ นี่เลยของกินเยอะครับ อาหารทะเลอาหารไทยๆเรานะ ข้าวผัด ต้มยำซีฟู้ดต่างๆปูทอด นะครับ มีโต๊ะนั่งกินด้วยถั่วต้มก็มีครับต่อไปเรื่อยๆฮะไม่ลงรายละเอียดเยอะ จะไวนิดนึงนะครับ มีดนตรีด้วย ข้างในมีมันเป็นงานประมงเขาวันนี้น่าจะมีงานนะครับผม เยอะมากเลยครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดสีเดินออกเร็วลาครับโดยโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศชลบุรีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อการแสดงชุดถัดไปกันเลยนะคะเป็นการแสดงจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศเช่นกันค่ะ
ตลาดจะยาวนิดนึงฮะจะเดินไวนิดนึง แต่ของกินเยอะครับของกินเยอะ
ชื่อชุดการแสดงครับ
เซิร์ฟโปงลางค่ะ
กับข้าวหลายๆอย่างครับ
กับรายชื่อนักแสดงดังต่อไปนี้นะครับ
หอยเผา
เด็กหญิงปัญญาพรยอดสิงห์นะครับ
หอยย่างหมูมังกร
เด็กหญิงเจียยาโพนาแคครับเด็กหญิงนัท
ล็อบสเตอร์ lobster อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะๆนะครับก็เอา
กิตกานะครับไปรักนะครับและเด็กหญิงนาราทิชาอภิภูครับ
เท่าที่ได้ครับผม มีผัดไทยก็มี
ค่ะทางนักแสดงพร้อมแล้วนะคะท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะคะขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดเซิร์ฟโปงลางได้เลยค่ะ
ของกินเยอะครับ เดินมาสุดตลาดแล้วก็จะมี เวทีแสดงกิจกรรม จัดงานนู้นครับ มาล่าก็มีงานแสดงของเด็กๆครับผมนะครับ ประมงท่าเรือพลี ของเด็กๆ มีงานแสดง ตลาดประมงท่าเรือพลี งานแสดงเล็กๆไม่ค่อยชัดครับ เหมือนเทศบาลเขาจัดงานนะ ผมครับ ของกินเพียบเลย เด็กๆเต้นน่ารักดีครับ ก็เดี๋ยวเราเดินต่อครับอันนี้เดินอีกทางหนึ่งครับเดิน ฝั่งขาออกครับตอนนี้ งานเขาคงจะมี ช่วงวันหยุดเทศกาลนี่แหละครับ ดูครับนี่ครับก็เก็บภาพบรรยากาศ ตอนเย็นๆที่ ตลาดท่าเรือพลีนะครับผมตลาดประมงท่าเรือพลีนะครับของชลบุรีเขานะครับ อยู่ช่วงสะพานชลมาศนะครับผมครับ สวยงามดีครับผมนะก็ไม่ลงรายละเอียดเยอะ ก็ลงนิดๆหน่อยๆครับผมแต่ก็ มีของกินเยอะ สาวน้อยน่ารัก <laughs> เต้น มีกุ้งเผา ทอดมันไม่ได้ทอดมันนะครับเป็นเขาเรียกว่าชานอ้อยครับ กุ้งอบชานอ้อย โอ้ผลไม้ มีหลากหลายครับผม ลองกองลังสาดทุเรียน ก็ไม่ลงรายละเอียดเยอะครับผม ถ่ายแบบรีบๆ <laughs> นี่ขายกลับแล้วผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ โอ้หมึกย่างหมึกอะไรน่ากินครับ หรือแค่หมึกย่าง น่ากินมาก น่ากินน่ากิน เนี่ยครับหอย ของกินเยอะครับของกินเยอะ โอ้หอยนางรม กุ้งเผาร้อนๆสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ใครผ่านมาก็แวะมาเที่ยวงานได้ครับผม โทษนะงานเขามีกี่วันครับผม งานมีกี่วันนะเนี่ย วันเดียวเหรอครับผมงานมีวันเดียวครับผมนะครับงานมีวันเดียววันนี้วันเดียว งานมีวันเดียววันนี้ ครับ สุดแล้วครับตลาดมีสองเดินสองฝั่งฝั่งขาเข้าขาออกนะที่ถ่ายเก็บภาพที่สวยงามมาให้ดูนะครับกับข้าวไทยๆเรา ข้าวคลุกกะปิน้ำพริกลงเรือพวกนี้หอยจ้อปูจ้อเฉาก๊วยนะครับ โอ้ เตาหมุนเจ้าของเขา แจงร้อนนะฮะแจงร้อน แจงร้อนน่ากินมาก นี่ครับ โอ้ปลากระพงทอด สุดแล้วครับผมข้าวหลามก็มี สะพานชลมารนะครับผม ขาเข้าทางชลบุรีกลับกรุงเทพนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมเก็บบรรยากาศสวยงามยามเย็นที่ตลาดประมง ท่าเรือพลีนะครับผมชลบุรีครับมาฝากทุกคนนะครับผม